ต่อมาครับพาคุณผู้ชมไปเอาบุญที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับเพื่อมีการเฮ็ดบุญตักบาตรในโครงการฝึกอบรมพระวิปัสสนาจารย์ภาคเก้าครับ ที่วัดป่าสุขวัฒน์ตำบลไพศาลอำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนายพิชยาตุระซองรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานฝ่ายฆราวาสเฮ็ดบุญตักบาตรครับในโครงการฝึกอบรมพระวิปัสสนาจารย์สำนักปฏิบัติธรรมในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาคเก้าโดยมีหัวหน้าส่วนราชการครับข้าราชการและก็พุทธศาสนิกชนเข้าร่วมในพิธี ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวครับจัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพร้อมทั้งเปิดโอกาสให้ประชาชนร่วมเฮ็ดบุญตักบาตรเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว นอกจากนี้ครับยังเป็นการพัฒนาศักยภาพพระสงฆ์ให้มีความรู้ความเข้าใจด้านการปฏิบัตินะครับวิปัสสนาภาวนาอย่างถูกต้องสามารถนำไปถ่ายทอดและการเผยแผ่พระธรรมแก่พุทธศาสนิกชนได้อย่างเหมาะสมครับ